เคล็ดลับ 5 อาหารอารมณ์ดีที่ควรกินช่วงประจำเดือนนะคะของผู้หญิง เพราะว่าผู้หญิงเราเวลาเป็นวันนั้นของเดือนนะคะ เป็นไงคะอารมณ์จะค่อนข้างหงุดหงิด บางคนก็ไม่สบายเนื้อสบายตัว มีอาการท้องอืดปวดท้องแล้วก็ หงุดหงิดเกรี้ยวกราดนะคะ ดังนั้นวันนี้พี่นัทจะมาแนะนำ5อาหารนะคะ ที่ช่วยให้อารมณ์ดีในช่วงของประจำเดือน หรือช่วงวันนั้นของเดือนของผู้หญิงนะคะ เรามาดูสิคะว่ามีอะไรบ้าง1ดาร์กช็อกโกแลตนะคะดาร์กช็อกโกแลตจะช่วยกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนนะคะ ซึ่งมีชื่อว่าไซโรโทนินนะคะ จะช่วยให้อารมณ์ดีและยังมีแมงกานีสซึ่งจะช่วยให้ลดอาการปวดท้องของ ประจำเดือนด้วยนะคะ 2 ปลาแซลมอนมีโอเมก้า 3 สูงจะช่วย ให้กล้ามเนื้อผ่อนคลายและช่วยคุมความอยากของอาหาร 3. เมล็ดทานตะวันค่ะ มีแมงกานีสสูงจะช่วยให้ประจำเดือนนั้นมาปกติและลดอาการหงุดหงิดและมีแมงกานีส และแมกนีเซียมสูงช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายค่ะ 4 ตำลึงนะคะ มีวิตามินเอสูงจะช่วย สร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกาย และควรจะเป็นตำลึงตัวเมียนะคะ สังเกตยังไงตำลึงตัวเมียก็คือมียอดมนๆนะคะ ขอบของตำลึงจะเป็นมนๆถ้าขอบของตำลึงเป็นแหลมทั้งหมด แปลว่าเป็นตัวผู้ควรทานตัวเมียจะปลอดภัยกว่านะคะ 5 แครอทมีธาตุเหล็กสูงจะเหมาะมากสำหรับสาวที่มีประจำเดือนมามาก พร้อมกับยังมีวิตามินเอและเบต้าแคโรทีนสูง ซึ่งช่วยกระตุ้นให้ประจำเดือนนั้นมาตามปกติ เห็นไหมคะ 5 เคล็ดลับอาหารง่ายๆซึ่งใกล้ตัวจะช่วยให้คุณอารมณ์ดีเมื่อมีวันนั้นของเดือนนะคะ ถ้าชอบก็กดหัวใจ กดคอมเมนต์ กดแชร์พี่นัทด้วยค่ะ